ใคร
ไม่ไอ้ไอ้น้องเขาไม่รู้ว่าใคร
ใครเจ้าหัวหน้าใครอยากรู้ ตังให้ใคร
มันมันมันผมรู้นี่ครับรู้จักกันมันคนละทีมมันก็รู้ว่า
แล้วเฮ้ยมันจะคนละทีมได้ไงเรามันต้องมีใครดิ ฮะ
แล้วใครเก็บของเขาวะ
มันอยู่ทีมไหนเล่า ใครเนี่ยใครรับผิดชอบเนี่ยใคร
มันอย่างอย่างอย่างตรงเนี้ยอย่างเงี้ย
เก็บตังค์เนี่ย แล้วใครใครใคร
แต่ตรงเนี้ยผมรับแต่ตรงนี้ผมไม่รู้ใครไม่รู้ไม่เกี่ยว
เออไหนรับแล้วแล้วแล้วเก็บตังค์ให้ใคร
เก็บกันกันเองครับ
เฮ้ยมันใครกันเองได้ยังไงคุณเป็นเจ้าพ่อเหรอ
ไม่ได้ใคร มีเบอร์พี่อ่ะ
ฮะ
เบอร์พี่ใคร
นี่ถนนหลวง
ไม่รู้ใครไปทำอะไรเขา
ตำรวจต้องดูแลความเรียบร้อยมันเก็บให้ใคร
อืม
ไปดูนี่เก็บให้ใครป่ะเราตำรวจเนี่ย ไป ไม่มีอะไรหรอก อยากรู้ว่าเก็บให้ใครเท่านั้นแล้วเราเป็นเจ้าหน้าที่ต้องรู้ แค่นั้นแหละ นะ อยากรู้ว่าเก็บให้ใครแค่นั้น
ใครไปเก็บใครไปเก็บของเขา
ไป
โลโล
เราเป็นเจ้าหน้าที่ต้องรู้ดิ
แล้วอย่างนี้แล้วอย่างนี้จะเก็บตลอดงานเลยเหรอคะ
เออไม่มีอะไรไม่มีอะไรอยากรู้ว่าเก็บให้ใคร
แล้วเขาทำไม
ไม่ใช่นี่น้องพี่พี่ไม่ได้ใคร
แล้วไม่แล้วทำไมแล้วทำไมแบบจะเก็บอะทำไมแบบไม่มีป้ายกั้นว่าเออแบบเราฝากรถอะไรอย่างเงี้ยเพราะหนูมาจอดเนี่ย
เออ
เออฮะ
คือแบบบอกเลยว่าเก็บห้าสิบบาท
เราเป็นตำรวจเราต้องรู้
แล้วก็แบบ
อ๋อ
ไม่มีอะไรอยากรู้ว่าเก็บให้ใครแค่นั้นน่ะ
คือแบบ
ใครไปเก็บ
แค่นั้นแหละนะ เออแค่นั้นแหละเออเราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็บอกว่าใครไม่ให้ก็อย่าไปยุ่งกับเขา
ไม่แล้วปกติก็เก็บใช่ไหมอะคะ
เฮ้ยแบบนี้
ไม่
อันนี้เหรอเรื่อง
ผมไม่รู้จัก
เก็บบ้างได้ไหมล่ะนี่ถนนหลวง
คือคืออย่างนี้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยผมไม่เกี่ยวกันเลย
ฮะกูจะเก็บบ้างได้ไหมล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาเก็บบ้างเอาไหมล่ะ
เราคุยได้ครับเราบอกว่าเราบอกว่าไม่ได้เราอย่าไปให้เขา
ฮะ เก็บในฐานะ
ใช่ครับ
ประชาชนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีอำนาจอะไรกูจะเก็บเอาไหมล่ะ
อืม ใช่
คืออย่างนี้พี่ก็เก็บเก้าวันเลยเหรอมันก็ไม่
เฮ้ย เฮ้ยลองไปดูป่ะเออเราเราถามดิป่ะเออ
ใช่เดี๋ยวผมดู เดี๋ยวผมไปถามไปจัดการแน่ ทางแน่ทางนี้ไม่ได้หรอก
ต้องใช้คำว่าหาแดกกันเลยนะ
น่าจะใช่อะค่ะ
เออฝากไปใครเนี่ยให้ถามเลยว่ะ เฮ้ยเราตำรวจเราต้อง
แล้วมันไปไหนหมดเลยหมดเลยครับ
ฮะ มึงจะทำอะไรก็ทำ
เดี๋ยวให้เขาพูดกล่าวครับเดี๋ยวผมจะให้รับรับผิดชอบไปหมดเลย
ไม่ได้ดูให้คืออยากรู้ว่าใครเก็บให้ใครแค่นั้นแหละ
คือ คือเพราะว่าเมื่อกี้ค่ะนุกจอดนุกจอดรถเสร็จใช่
เออ
ใช่
ไหมแบบคือนุกกำลังจะขึ้น
คือต่างคนต่างหาแดกกัน
คือ
อ๋อ
คือนุกกำลังจะขึ้นรถแล้วเขาก็แบบว่า
กูแดกนู่นกูแดกนี่แดกกันที่จะแบ่งกันแดกไป
เออ
เขาก็แบบมาแบบ
มึงแดกนู่นกูแดกนี่มึงแบ่งให้กูกู
ยืนมาแบบล้อมสี่ห้าคนอย่างเงี้ยบอกว่าเก็บรถเก็บค่ารถห้าสิบคือนุกก็
เอาเลยไม่มีอะไรอยากรู้เท่านั้นแหละ
ก็ปกติอะ
บอกว่าเฮ้ยเก็บด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ปกติเขาไม่น่าเก็บแต่ไม่น่าไม่น่าเก็บหรอกเพราะผมบอกว่าถ้าเขาไม่ให้อย่าไปยุ่งกับเขานะเขาต่ออยู่แล้วนะพวกเนี้ยแต่ตรงเนี้ย
ใช่พอพอนุกตอนแรกนุกก็จะไม่ให้นุกบอกว่าเออแบบพอดู
คือคือตรงเนี้ย คือตรงเนี้ยมันไม่เกี่ยวไม่
พอดูแล้วมันมันก็ไม่น่าจะแบบเก็บไงคะคือถ้าเก็บเนี่ยมันก็ต้องมี
ใช่ใช่ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วใช่
ป้ายรถอะไรบอกว่าจอดรับฝากรถหรืออะไรอย่างเงี้ยนุกก็เลยบอกว่าเออแบบเก็บด้วยเหรอเพราะมันหน้าโรงพยาบาลนะปกติจอดก็ไม่เคยเก็บเขาก็บอกว่าเออแบบมีงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ใช่ อืม อืม อืม
คือจริงๆนะถ้าพี่จะเก็บอะค่ะมันก็น่าจะมีอะไรบอกชัดเจนใช่ไหมแล้วคือจริงๆมันก็ถนนหลวงเพราะว่าเนี่ยตำรวจเขาก็บอกกันแล้ว
ใช่ อืม
แล้วคือคุณพ่อหนูเป็นผู้กำกับ
ครับ
เขาก็บอกว่าเออแบบพอหนูไปบอกเขาก็เลยมันไม่ใช่ไงคะ เนาะยังไงก็แบบ เก้าวันสิบวันนะพี่พี่ก็ทำมาหากินอย่างอื่นดีกว่า
ว่าคนเก็บอะ เดี๋ยวดูดู ดูคิดดู
อืม
ถ้าถ้า ยังไงก็ต้องไปขอเทศบาลเขา
หน้าโรงพยาบาลราชบุรีนะคะก็คือว่าแบบเมื่อกี้หนู เจอเหตุการณ์นะคะก็คือแบบ คือตรงเนี้ยค่ะนุกจอด นุกจอดนุกจอดรถรถตรงเนี้ยเออแล้วก็แบบคือนุกขึ้นรถแล้วแหละกำลังเปิดรถ กลับอะไรอย่างเงี้ย แล้วขึ้นรถคือแบบยืนล้อมนุกอะสี่ห้าคนบอกจะเก็บเงินอะไรเงี้ยขอเก็บเงินห้าสิบบาทซึ่งแบบมันไม่ใช่ไงดูนะคะเนี่ยสถานที่เนี่ยนุกจอดตรงเนี้ยเลยอะ เนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ โอเคค่ะหน้าโรงพยาบาลนะคะงานกาชาดราชบุรีนะคะใครมาเก็บเงินนะคะไม่ต้องจ่ายค่ะ เพราะว่าเป็นที่หลวงค่ะเพราะเมื่อกี้นุกคุยกับตำรวจแล้วนะคะตำรวจหลายสิบคนคุณพ่อนุกโมโหมากเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะชาวราชบุรีค่ะไม่ต้องจ่ายจ้าถ้าจ่ายนะจ้าฟ้องตำรวจได้เลยนะคะ โรงพยาบาลราชบุรีค่ะ